ผมเลือก EQS SUV ครับ น่าจะเหมาะกับผม เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ย ชอบรถคันนี้ด้วยความที่เป็น SUV แต่ทรงแบบทรงสไตล์สปอร์ต ไม่ได้เป็น SUV ในสไตล์ที่แบบดูเทอะทะมากนักนะ แต่ว่าวันนี้ไปสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า feeling ของโจ๊กที่เขาขับ EQE เนี่ยเป็นยังไง แต่ผมเนี่ยชอบตัวนี้อยู่แล้ว ก็อยากจะเน้นย้ำ อยากจะลองขับมา แต่ว่าวันนี้จะใช้ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะครับเริ่มต้นจากขึ้นรถเดี๋ยวนี้อย่างแรกที่หลายคนต้องทำก็คือการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือละใช้ต่อด้วย Apple CarPlay จะนำทางไปที่ไหนตั้งจุดหมายปลายทางเอาไว้เลยและเดี๋ยวเวลาขับรถไปถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องคุยโทรศัพท์กดรับจากพวงมาลัยได้เลยนอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับจะโทรออกโทรเข้า ไม่มีปัญหาเลย อยากจะโทรเข้าโทรออกโทรหาใครก็กดจากตรงนี้ได้เลย ผมลอง กดโทรออกให้ดู สวัสดีครับพี่โจ๊กครับ
ครับผมสวัสดีมากครับ โอ้โหไม่ต้องมีวอกกี้ทอกกี้นะ
สวัสดีจาก EQS SUV ครับ นี
โอ้โห
่
ก็ต้องตอบรับจาก EQE ครับผม
เฮ้ยผมชอบพอเป็น EQS เนี่ย ตอนเป็นรถเก๋งไม่เท่าไหร่ แต่พอเป็นตัว SUV ผมชอบมากเลยเนี่ย
มันมีความ compact ขึ้นไหมคาดหวังว่า EQS แต่คำว่า S อะมันน่าจะบิ๊กบึ้มกว่านี้เหมือนตัวที่เป็น GLS
แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวการออกแบบอ่ะ ผมว่ามันทำให้มันดูทันสมัยปราดเปรียว
อืม
ผมคิดเองนะ ดูทรงจริงๆอ่ะ มันดูตัวเล็กกว่า EQS ที่เป็นแบบเป็นซีดานอีกนะ
เออใช่ไงแต่ตอนนี้เหมือนผมกำลังขับพรมอยู่เลยอะเหมือนเป็น อยู่บนพรมวิเศษแต่ตอนเนี้ย
เฮ้ย พูดอีกก็ถูกอีก ในบรรดารถไฟฟ้านะ ที่ลองขับมานะ ผมยกให้ตระกูล EQ ของเบนซ์เนี่ย นิ่มสุด work สุดความเป็น Mercedes-Benz น่ะทำรถมาเป็นร้อยๆ ปีอ่ะ เพราะนั้นน่ะพอจะทำจากรถสันดาปเป็นไฮบริดเป็น plug-in hybrid เป็นรถไฟฟ้า คือเขาจะต้องคิดว่ามันเหมาะสมแล้ว มัน match กันที่สุดแล้วอ่ะ
โอ้แต่ว่าอย่าเผลอใจเลยนะแป๊บๆนี่ผมว่ามีความเร็วเกินตลอดเลยนะมันเป็นรถที่พร้อมโดนใบตลอดเลย
ใบจองเหรอ
ไม่สั่ง <laughs> มันนุ่มเพลินๆอ่ะขับไม่รู้หรอก
จริง เพราะว่าเนี่ย นี่ล็อกไว้ประมาณ 120 เนี่ยนะ คือมันรู้สึกว่าแบบมันไปได้อีกอะช่วงล่างมันดี performance มันได้ไง แต่ EQE ก็เป็นเจ้าของง่ายเดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมที่แบบว่าเหมือนเช่าใช้อะเดือนละ 40,000 กว่าบาท รวมทุกอย่างอยู่ในนั้นอะโปรแกรมนี้มันถูกสร้างมาให้คนที่อยากใช้ แต่กลัวว่าราคาขายต่อจะตก ค่าแบตเตอรี่ ค่าซ่อมจะแพง maintenance จะแพง ก็คือใช้โปรแกรมนี้ work สุด
เฮ้ยถามจริง คุณเคยเอารถไฟฟ้าไปลุยไหม
ตอบตรงๆสารภาพเลย
อ่า
เคย
เอางี้กว่าบอกให้ท่านผู้ชมได้รับรู้หน่อยว่ามันลุยได้จริงไหม
จริง
อ๋อโอเค
เพราะว่า มันมีโหมดที่เป็นออฟโรดเลยแล้วก็กดเข้าไปเนี่ย
อ่า
จะมีปรับหน้าจอที่เป็นออฟโรดพอในออฟโรดเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เราต้องรู้เช่นรถเอียงซ้ายเท่าไหร่เอียงขวาเท่าไหร่กำลังของแต่ละล้อที่กำลังทำงานเนี่ยเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไงคือมีรายละเอียดให้ครบอ่ะคุณใช้ EQE ใช้ EQS อยากให้รู้ว่าถ้าคุณเกิดต้องไปต่างจังหวัดหรือขับอยู่ในกรุงเทพและเจอประเภทฝนตกน้ำท่วมขังมันจะไปได้หรือเปล่าเจอเนินชันๆมันจะไปได้ไหม อย่างเงี้ยคือจะตอบให้ว่ามันไปได้อย่างคันนี้ EQS SUV เนี่ย
อ่าฮะ
มันมีเลี้ยว4ล้อนะช่วงมันยาวไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขับในเมืองมันจะลำบากพอคุณหักพวงมาลัยไปทางซ้ายเนี่ยล้อหลังมันจะบิดไปทางขวาคือมันจะช่วยทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมันแคบกลับรถง่ายเลี้ยวง่ายจอดรถง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเขาซื้อไปแล้วขับเฉยๆมีกิจกรรมให้เขาเล่นบ้างไหมเนี่ย
โอ้โหผมนี่ยังไม่เป็นลูกค้าผมยังไปมาหลายกิจกรรมแล้วเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้แสดงว่ากิจกรรมเขาเยอะจริง
Driving Event เนี่ยมีตลอดทั้งปีแล้วจริงๆผมอยากให้คนที่เป็นลูกค้า Mercedes-Benz นะได้ไปกิจกรรมพวกนี้นะเพราะว่าอะไรเขาจะได้รู้ว่าไอ้เซ็นเซอร์ไอ้ระบบเตือนระบบกล้องอะไรพวกนี้มันช่วยได้เยอะจากที่เห็นรถคันยาวคันใหญ่กลัวจะขับไม่ได้เนี่ยผมว่าสุดท้ายนะได้ลองขับปุ๊บเนี่ยนะชอบเลยเพราะว่าพอคันใหญ่ๆมันนั่งสบายไง
อืม
ผมขอเปิดระบบนวดหน่อย เพราะผมรถผมมีระบบนวด
EQE ไม่มี EQE มีแค่แบบว่าแกว่งไปแกว่งมาเอ็นไปเอ็นมารู้สึกว่าอากาศดีมากเลยผมมีกรอง PM 2.5 ด้วยนะ
ใช่ข้างในเขาจะมีบอกด้วยตอนนี้เนี่ย PM 2.5 ของผมเนี่ยรถมันวัดได้ข้างนอกเนี่ยขึ้นระดับ 10 แต่ว่าในรถเนี่ยกรองเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อืม
สบายขึ้นสีเขียว
โอ้โหดีดี
ระดับ 1
โอ้ก็ดีนะเราขับไปก็อากาศดีด้วยภายในก็ดี
เป็นไงครับลูกพี่
อ่า สบายอ่ะผมอ่ะนานๆทีถึงจะแบบสัมผัสเบนซ์ใช่ป่ะบางทีเราไปในสนามใช่ป่ะเราก็มีเวลาแบบว่าขับเล็กน้อยแล้วคือเอ
อ๋อ คือไปแต่ละอีเวนต์เนี่ย
อ่า
มันก็มีจุดประสงค์ของมัน
ใช่เราก็ไม่ได้โฟกัสมากเท่าไหร่
แต่ขับแบบใช้งานในชีวิตประจำวันแบบเนี้ย
แทบจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยบ่อย
เลยมาเฮ้ยผมโหมันเพลินดีนะมันว้าวดีนะสมรรถนะช่วงล่างอะไรเงี้ยต่างๆนะเออแล้วมันสวยมากเลยมุมนี้ผมขับตามแล้วเพลิน
มุมจากท้ายครับ 45 องศามองเข้ามาอย่างนี้เป็นหนึ่งในมุมของรถยนต์ที่สวยที่สุดคันหนึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยเออ shape มันสวย shape มันสวยกว่าอันเนี้ยอันนี้มันอาจจะดูเหมือนป้อมๆไปหน่อยมีความละไม้คล้าย
ผมว่ารถทรงอย่างเงี้ยคือเป็นรถทรงแบบอเนกประสงค์ใช้งานได้ดีพ่อบ้านขับสนุกและยังมีทรงอยู่คืออย่าง
อืม
EQE อ่ะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เขาเน้นแบบ
อืม
EQE SUV ตัวนี้เน้นให้แบบใช้งานเลย อีกอันนึงนะคือเรื่องราคา
ราคา
คันนี้ 5,999,000 บาท
อันนี้565 5.6 ล้าน
เพราะนั้นนะส่วนต่างเอาว่าประมาณสัก 350,000 340,000 ถ้าถามผมเนี่ยบางคนถามว่าเฮ้ยไม่เยอะแต่คิดมุมนี้ว่าเพราะว่าใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม อ่า
maintenance ไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่าง
เอาว่า 300,000 กว่าบาทเนี่ย
ครับ
เอาไปเป็นอะไรประกันภัย
อืมอ่า
ถ้าเกินถือว่าคุณเลือกใช้อันเนี้ย
อ่า อ่า
ส่วนต่างที่คุณได้ไปเนี่ยสมมติว่าคุณใช้ไปอีก5ปีแล้วเนี่ยพวกค่าประกันภัยต่างๆมัน
อืม
cover อยู่ในนี้แน่นอนแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเบ็ดเสร็จแล้วเข้าโปรแกรมอย่างที่เราคุยกัน
อ่า
โปรแกรมของ Mercedes-Benz เนี่ยมันจะแบบว่าเฮ้ยเริ่มต้น
ครับ
40,000 กว่าบาท
อืม
ส่วนต่างที่เพิ่มมาต่อเดือนเนี่ย
อืม
ไม่กี่พันบาทผมว่านี้น่าสน
เออนี่น่าสนนี่น่าสนใช่ใช่
ถูกไหมคือถ้าเรามองว่าจ่ายสดเป็นเงินก้อนเฮ้ยมันเห็นเงินก้อนที่ต่าง
ใช่
แต่ถ้าเช่าใช้อย่างเงี้ยมันมีความน่าสนใจตรงที่แต่ละเดือนมันไม่ได้มากกว่ากันเยอะ
ไม่ใช่
แต่ จุดประสงค์ที่คุณได้มี 2-3 อย่างที่ผมอยากแนะนำคือถ้าคิดอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
1คือ EQS SUV คันนี้มันมี7ที่นั่งข้อที่2คุณอยากได้ความสปอร์ตอย่างสุดท้ายเลยคือไอ้ฟังก์ชันที่มันเพิ่มเบาะนวด
อันนี้ไม่มีอันนี้มีแค่แบบว่าผ่อนคลายนะครับเบาะเขาจะเอนไปเอนมาได้
ใช่ไหม อันนี้แบบเป็นแบบมีระบบเบาะนวดมีฟังก์ชันที่มันแบบเฮ้ยมันมากกว่า
อืมอืม อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกเฮ้ย3ข้อนี้มันตอบโจทย์คุณแล้วในกรณีที่ไม่ต้องเป็นเงินก้อน
อืม
ผมแนะนำว่าไป EQS SUV ไปเลย
ใช่ใช่ใช่นี่ไม่ใช่
นะ ลองคิดดูนะครับอยากเห็นรถรุ่นไหนยังไงนะครับไปใช้งานยังไงก็บอกผมพยายามหาในมุมอื่นๆนะครับเดี๋ยวนี้มีคนแบบว่าอาจจะไปทดลองรถขับรถรีวิวรถกันเยอะนะคุณอาจจะเห็นในหลายๆมุมในเรื่องของรายละเอียดต่างๆก็
อ่า ใช่ อ่าฮะ อืม
ไปดูบรรดาสมัครพรรคพวกเราคนที่อยู่ในแวดวงด้วยกันเองนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดแบบมุมสบายๆใช้งานจริงฟังก์ชันการใช้งานแบบมีครอบครัวฟังก์ชันการใช้งานหรือว่ามุมมองในแบบที่มองรถคันนี้เป็นยังไง
อ่า อ่า อืม
ก็ไว้ติดตามกันไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณโจ๊กมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ